หนังสือวิ่ง
คือที่แรกเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันใช้อะไร ปรากฏว่าเขาล่อซื้อ โอนเงินทางมือถือนะครับ ลูกค้าก็จะเช็ค1333
ผมก็เมมไว้
ไม่เคยเห็นหน้ากัน
อยู่ใน
ไม่
ลูกค้า
โทรศัพท์
เคยไม่
ก็ไม่เคยเห็นครับ
และเวลารับมา
อ่าจะส่งมาทาง รถ
บุ๊ก เออ โอเค มีของ ตอนนี้อยู่ไหน
ซื้อแล้วครับได้ปีจะเดือนเนี่ยครับ
ตอนนี้อยู่ไหน
3 ล้านกว่าแล้วสดเข้ามา ดาว300,000
ครับครับผมโอเคครับสวัสดีครับ กุญแจรถเสียรถเสีย
งั้นพอเข้าใจแล้วเพียงแต่ว่าไปที่เรือนจำพบผบ.เรือนจำก็สามารถ คือเพียงแต่ว่าผมพยายามหาช่องทางให้มากช่องทาง
ได้ยังกุญแจรถยัง